ในแสนแรก
โอเคเรียนจบก็ได้เป้าหมายถึงแสนแล้วก็เราก็เซตเป้าหมายต่อนะ
ค่ะ
อ่า
ฮะว่าถ้างั้นขอหนึ่งล้านแรกครับทีนี้
ตั้งเป้าหมายก่อนวิธียังไม่มีเลยเดี๋ยวตามมาเห็นไหม
วิธียังไม่รู้เลยคือคือต้องบอกว่าผมมาตั้งเป้าหมายแล้วผมไม่ได้เคร่งเครียดกับมันนะคือผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสามสิบหนึ่งล้านเนี่ยมันต้องซอยมาปีละเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าไม่มีไม่ไม่มี
ซอยเป็นรายเดือนเป็นรายสัปดาห์ไม่ได้ขนาดนั้นบางอย่างมันปัจจัยมันควบคุมไม่ได้หรอกแต่ว่าเราเราเซตเป้าหมายไว้ว่าเพื่อที่ว่าพอมาถึงแล้วมันฟินก็อ่ะบอกบอกว่าเฮ้ยหนึ่งล้านตอนสามสิบอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
ทีนี้ทำไงต่อบ้างตอนเรียนจบอ่ะเริ่มทำงานประจำก็ทำที่พันทิปเนี่ยซึ่งเงินเดือนเริ่มต้นตอนนั้นก็ได้ สองหมื่น ตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ยังไม่ได้เยอะมากเพิ่งเรียนจบมายังอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ทำงานมีค่าเดินทางมีค่าอาหารพวกนี้มันก็ไม่ได้เยอะมาก
อ่า อืม
ค่ะ
ก็เลยมองว่า สองหมื่น เนี่ยเอาแบ่งเลย หนึ่งหมื่น ไปฝากประจำยี่สิบสี่เดือน
โอ้โห
ครึ่งหนึ่งของเงินเดือน
ครึ่งหนึ่งของเดือ
คือ
โอ้โห
นออมครึ่งหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับมันเหมือนกับว่าธนาคารเนี่ยเขาจะให้คุณเนี่ยฝากเงินไปจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน
ค่ะ
อ่า
อารมณ์แบบคล้ายๆ dca อ่ะ
อืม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 
อ่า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 
อ่าเออคือเดือนละหมื่นเนี่ยทุกเดือนยี่สิบสี่เดือน
อ่า
ทุกเดือน
พอครบยี่สิบสี่เดือนปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ กว่าถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้เยอะมากแล้วคือช่วงนั้นจำได้ว่าไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยท่องเที่ยวอะไรเนี่ยแบบแทบไม่เที่ยวเลยเพราะว่าอยาก
อืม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 
หรอ
จะทำเป้าหมายนี้ให้ได้
โอ้โห
อ่า
อ่าอยาก
เป้าหมายมันชัดมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
เห็นไหมคือนี่คือพลังของเป้าหมายนะครับในเรื่องการเงินเนี่ยถ้าเรามีตัวเลขปุ๊บเราจะพยายามคิด
ค่ะ
ใช่
ย้อนกลับเองนะเอ้ยฉันต้องเก็บเงินฉัน
ค่ะ